ยินดีต้อนรับเข้าสู่สนามคมพญาแลสเตเดียม มือนี้เป็นมือเปิดสนามนะครับกาซิมีทักกี้สุดหล่อแอดเทวดาฟ้าหลังฝนไผ่สีทอง เทพเวลาคมพญาแลครับผมอ่ามีบังถวายไปหุ่นเลยครับบังถวายซื้อหยัง
เทพลำสิมบวช
ว่าจะได้ บอกดังๆบวชจะได้บวกตัว <laughs> เทพลังสิงบวช <laughs> เทพลำซิ่งบวกบวกหยัง
เน้นน้อยลอยฟ้า
เน้นหน่อยลอยฟ้าครับเชิญมาเมืองกันก่อนนะครับเดี๋ยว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 
แตกบางนี้สิแตกมันมีตำหนิมันแตกมองหัวมันก็แตกไข่ก่อน
อ่า เอาเชิญเชิญเชิญ
เล่นนี้ไกลๆมันสิแตก
จงโชคดีโชคหมานครับเน้นหน่อยลอยฟ้า พอสำนีแหละเอ้ย ไปลูกไป บอลยกไป เน้นหน่อยลอยฟ้าครับเน้นหน่อยลอยฟ้าไปแล้ว โอ้โหบังไฟแสนบังแรกครับ เออแม
หางขาด
่ บอยเมียบงามแมง
<laughs> ว่าเมียเอาตอนนี้เว้ย
ตึง บางนี้เป็นบางถวายครับบ่มีไผจับเวลาครับพี่น้องโอเค
แต่ถือว่ามาตรฐานนะครับ
มาถามเอามาถามเอาไปโอ้
บอกวังมี บอกวังมีแหละ
ยเน้นหน่อยแล้วมา สุดของเขาอีกดีครับ
สุดครับเห็นนอนได้สวย
คิวแรกเป็นของบ่าวทักกี้ครับผมทักกี้กันทลาลมเมืองเด้อตาแล้วครับบังไฟแสนบางนี่ แต่งานตาซะเหลือเกิน
ถ้ามันอยู่
บังแรกแหกหมานหนึ่งในอึ่งไข่ทักกี้คนหล่อขอให้ขึ้นสูงๆลงสะสาดทำเวลาได้หลายๆแล้วแต่เธอสิไป
อ่ะเดี๋ยวป้าเฟิร์นรอ
สาม สองหนึ่ง
รอถ่าย
จุดครับ ไปแล้วครับพี่น้อง ไปเลยไป ไปเป็นที่เรียบร้อยครับ
นอนบ่
สูงมากๆสูงมากๆเผาไหม้เป็นที่เรียบร้
นอนบ่ เฮ้ยเผา
ไปยังไปยังบ่ทันไป
อย
เบาเบาเบา
โอ้ยทิมหาง
หางเสียบหางเสียบ
โอ
โอ้ยไป้ใส่ละ
ยตัดหัวนะครับปึ้มเป็นบังไฟตัดซากครับหนึ่งในอึ่งไข่
เอ๊ะ ตึ้ง
ได้สิบเอ็ดวีครับพี่น้องโอ้โหบอนาเสือครับเตรียมตะกี้เฮา สุดยอดอีหลีครับ บังแรกครับได้สิบเอ็ดวินะครับอ่าทักกี้กันทรารมครับตัดซากนะครับตัดซาก
หางเสียบเลยครับ
หางเสียบเลยแต่เขาไม่ได้จับหางนะบังไฟแสนเขาจับลำตัวนะครับ
แมนครับ
อ่าทีนี้ครับแอดเทวดาขวัญใจมหาชนไปดีๆงามๆไปเมืองดาว ดอกเทิงฟ้า สามสองหนึ่งจุดครับผม
บางนี้ย่อมเขาบ่ได้นะครับมัด
ไอ้ เตรียมจับเวลาเด้อพี่เบน
ไปกับสีกำปั่นครับไปกับสีกำปั่นครับ
ไปกับสี่กำปั้นพี่น้อง
ไปลูกไป
ไปลูกไป
ไป
ไปอีกแล้วโอ้ยดันไปดันไป
ไปดันไปดันไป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 
ดันไป ระบบเผาทำงาน
หางเสียบอ
โอ้โหตัดซาก ตัดซากอีกแล้วครับจับลำตัวเด้อจับลำตัวจับลำตัว
โอ้ย เฮ้ยมัน มันหัว
ให้ลำตัว
ลำตัวยังอยู่พุ่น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 ลำตัวปิวลงมาครับลำตัวตึ๊ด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 ลำตัวปุ๊บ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 
ตามลงมาตั้ง
ปุ๊บปุ๊บ ตึ้ง
ยี่สิบเอ็ดวิ
ยี่สิบเอ็ดวิครับผมโอ้โห
ชนะชนะตอนนี้น้ำมู
ตอนนี้แอดเทวดานำอยู่นะครับ
ต่อไปบ้างที่สาม
ฟ้าหลังฝนครับพี่น้อง ทีมงานฟ้าหลังฝนนำตอนนี้คือยี่สิบเอ็ดวิจากทีมงาน
แอดเทวดา
แอดเทวดานะครับยี่สิบเอ็ดวิจากแอดเทวดาบังไฟมือนี้ส่วนมากเป็นบังไฟตัดซากนะครับนะเป็นบังไฟตัดซากล้วนๆเลยมาเมืองครับว่าสิเป็นจังไดครับบังนี่มาในบางแสนสีเหลืองสร้างสรรค์ผลงานโดยฟ้าหลังฝนไปดีๆงามๆไปเมืองดาว ดอกเทิงฟ้า ฟ้าหลังฝนขอให้โชคดี สาม สอง หนึ่งจุดครับ ไปแล้วนะครับ ทำการจุดเป็นที่เรียบร้อยเข้าไปในท้องบัง ได้เวลาแล้วลูกไฟสาม สอง หนึ่ง ไปโอ้ยสูงมากๆ โอ้โห เบา เบา มาครับ ปึ๊บปึ๊บหัวยังน้ำอยู่ครับหัวยังน้ำอยู่วีดตึ้ง เป็นที่เรียบร้อย
สิบสี่วิ
สิบสี่วินะครับผม จากฝ่าหลังฝนครับพี่น้อง
สิบสี่วิ
สิบสี่วินะครับผม จากฝ่าหลังฝนครับพี่น้อง ไผ่สีทองมานี่
แมน
แมน
แมนครับ
เอาไผ่สีทองเด้อครับพี่น้องเด้อไผ่สีทองเด้อ เข้าฐานเป็นที่เรียบร้อยนะครับไผ่สีทอง
บ้านที่สี่
คมพญาแลสเตเดียมยินดีต้อนรับค่ายบังไฟไผ่สีทองมาในนามบังแสนมินิสีส้มหลอดชาไข่มุกคอยขึ้นสูงๆครับลงซาซา ตกไกลๆได้หลายๆแล้วแต่เธอสิไปไผ่สีทองขอให้โชคดีครับ สาม สอง หนึ่ง
จับเวลายังเบน
ปล่อย
โอเคเดวิด
อ้าวพร้อม
เร็วเร็วเร็ว
เข้าไปในท้องบังครับพี่น้องไป
โอ้ยแห้ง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 
โอ้ ยลั่นไปโอ้
แห้งแห้งโอ้ยข้อข้อ
ย เล่นบ่เบาลูกเบาเบาครับบักนี้เบา
หางเสียบครับ
เบาปรากฏว่า
เอ้ย ตีตีเป็นวงกบ
ตีเป็นวงนะครับจับลำตัวเด้อจับลำตัวเด้อ
หางหาง
จับลำตัวเห็นลำตัวว่าปิวอยู่นั่น จับลำตัวนะครับทิ้งห่างแล้วจับลำตัวไว้
เบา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 
เบาๆเลยครับลำตัวหลุดนะพี่น้องเด้อ
หางขาดนะ
อ่าจับจับลำนะครับจับลำตัว
หนึ่ง
วีดยังอยู่ครับยังวีดเอากำหนด
ยังบ่ทัน ตั้ง
ตึ้ง
สามสิบห้าวิ
สามสิบห้าวิไผ่สีทองครับพี่น้องโอ้โหสุดยอดไผ่สีทองสามสิบห้าวิโอ้ยหนึ่งในอึ้งใครแล้วครับตอนนี้
น่าจะที่หนึ่งอะ
ไปรุ่นต่อไปแล้วครับไปรุ่นบังต่อไป
พญา
คมพญาแล่ราคานั่นค่อยบอกค่อยจากันนะครับนี่คือบังไฟงาน <laughs> ราคาตัวนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะเบา
สามสิบสี่สิบ
สามสิบสี่สิบราคาสูงซะเหลือเกิน แต่บอกเลยว่าบังนี่เป็นบังไฟงานนะครับพี่น้อง
พ่อครับคือขี่โกงแท้เอาแต่ปูมาใส่
อ๋อมันใส่ทุกอันลูก
เจ้าว่า
<coughs> เจ้าภาพคมพญาแล่สร้างสรรค์ผลงาน ออกมาในน้ำสีม่วง คิ้วที่ห้าขอให้ขึ้นต่ำๆล่ำดาบไวๆหอบเงินหอบทองกลับบ้านกันครับคมพญาแล่ครับผม
จับเวลาเบนไม่ต้องรอให้เร็ว
ขอ ให้ถึกใจเชียนยังสามสองหนึ่งจุดครับผม
จับเวลา เดี๋ยวบอกค่อยจับเวลา
ไปแล้วครับ เอาเดี๋ยวคมพญาแล่นะครับคมพญาแล่ทีมงานเจ้าภาพบอบพานโดดตบนะ ไปเล
ไปไป
ยขึ้นตรงซะเหลือเกิน
พอดีครับพอดีปล่อยสำเร็จ
โอ้โหเผาไม่รู้ไปเผา
ย่อยย่อยย่อย
เบา
เบรก
เบาทางลงพื้นเลย ทีมลำโต
ตั้ง
ตึงจังนี้ครับ
สิบห้าวิ
สิบห้าพี่ครับโอ้ยบอกไปเผาบ่เลิกบ่แล้วพี่น้องนะคมพญาแล่นะครับ
โดดต้มบ่
โอ้ย
บ่ผ่านแล้วค่ะ
สิบห้าวิ <laughs> ตอนนี้ไฟน้ำไฟสีทองบ่
บ่ผ่านแล้วค่ะ
ไฟสีทอง
แมนแมน
โอ้ยไฟสีทองโหดแห้งครับทีมงานต่อไปครับเทพเวลาพี่เวนเชิญหักหางคือกันนะครับ ใส่ตะปูทุกบั้งนะครับใส่ตะปูทุกบั้งเลยเป็นการถ่วงหางเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าหางนี่เป็นหางดอกเราสร้างมาเพื่อถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวท
สุดท้าย
เทพเวลาสร้างสรรค์มาจูดถวายในสนามของคมพญาแหล่ไปดีๆงามๆไปเมืองดาวเออดอกเทิงฟ้า ขอให้โชคดี <laughs> ขอให้โชคให้หมานสามสองหนึ่งจุดครับผม
เบนจับเวลาด่วน
เอาแล้วครับจุดแล้ว ควันเข้าไปในท้องบ้าง สามสองหนึ่งไปลูกไป ว้าวแตกครับผมอืมโอ้
สามวิ
ยฮะ
สามวิ
สามวินาทีเทเวลาครับแตกครับ
เทพว่าเป็นเทพเลยตอนนี้
โอ้ย
เทพแตก
เห็นไอเสียชื่อเสียงเขาเด่นนี่
กะ เฮากับมารวมถึงบังสุดท้ายนะครับกะขอบคุณหลายๆที่ทุกท่านติดตามชม อาทิตย์หน้าครับผมสิมีไข่ไดเน่นะครับ ทุกท่านโปรดติดตามนะ